ผู้หญิงแกร่งอีกหนึ่งท่านนะคะ ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงเก่งและก็แกร่งนะคะ ท่านเป็นผู้นำทีมภาคกลางและก็ภาคอีสานค่ะ อดีตนะคะเป็นนักวิจัยการตลาดนะ ประวัติของท่านก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะ อดีตนักวิจัยการตลาดบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดนะคะ จากบทบาทคู่ชีวิตนะคะของผู้นำธุรกิจเครือข่ายปัจจุบันค่ะสู่การเป็นผู้นำทีมด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนทุกการเติบโตของทีมงานนะคะ ดูแลในเรื่องของการจัด House Meeting นะคะ การจัด ยู โอ พี พี นะคะ การวางผังทีมงาน รวมทั้งคอร์สการเรียนรู้นะคะ รวมทั้งการดูแลทีมงานในหลาย ๆ จังหวัดเลยทีเดียวนะ ก็ทุกท่านนะคะ ตอนนี้วิทยากรของเราหรือว่า leader ของเราท่านนี้พร้อมที่จะพบกับพวกเราแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับ Sapphire Executive คุณวันวิไลอดทนหรือว่าพี่จุ๋มค่ะ เชิญค่ะ กดเก้ารัวๆต้อนรับพี่จุ๋มด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เอ็ม ซี ขอบคุณน้องปุ้ยนะคะ ขอบคุณผู้บริหารทั้งสามท่านนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากผู้บริหารให้มาร่วมแบ่งปันเกี่ยวกับ ยูมีดี นะคะ สำหรับจุ๋มนะคะ คืออาจจะมีคนใหม่มาก็ขอแนะนำตัวเองนะคะ วันวิไลอดทน อาจจะแตกต่างหรือบทบาทที่เข้ามาร่วมกับธุรกิจ ยูมีดี นะคะ คือไม่มีความพร้อม ไม่มีความรู้ทักษะเกี่ยวกับแผนธุรกิจนะคะ มาเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง แต่วันนี้ทำไมถึงตัดสินใจเลือกทำ ยูมีดี ทุกคนอยากทราบไหมคะ คนเก่าอาจจะทราบแล้ว แต่สำหรับคนใหม่นะคะ จุ๋มมาทั้งๆที่ไม่พร้อม จุดที่มาทำ ยูมีดี เนี่ย ไม่ได้มาเพราะแผนรายได้ ไม่ได้มาเพราะตำแหน่ง แต่ได้มาเพราะความเชื่อมั่น ความศรัทธากับเจ้าของธุรกิจนะคะ วันนี้ไม่ได้มาพูดในฐานะคนที่ประสบความสำเร็จเท่านั้น แต่วันนี้มาพูดในฐานะคนคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยลังเลและไม่มั่นใจ แต่ตัดสินใจก้าวเข้ามาใน ยูมีดี ด้วยความเชื่อ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าทุกอย่างถ้าเรามาด้วยความเชื่อ มาด้วยความศรัทธาที่มีต่อเจ้าของธุรกิจ เพราะอะไรเราถึงมีความเชื่อและความศรัทธา วันที่สามีเสียชีวิตเดือนมีนาคม เมษาเข้าไป เข้าไปด้วยหัวใจที่แบบว่าไม่คิดจะทำต่อแล้ว แต่ก็คือวันนั้น ซี อี โอ พูดมาว่าพี่จุ๋มครับ พี่จุ๋มไม่ต้องเป็นห่วง คำพูดนี้พูดกี่ครั้ง มันก็คือเรื่องเดิม คำพูดนี้พูดกี่ครั้ง มันก็คือตำนานนะคะ จุดกำเนิดของตำนาน ยูมีดี ก็คือวันนั้นเข้าไป เราก็หวังว่า เอ๊ะ ซี อี โอ จะพูดยังไง หมอพี่จะว่ายังไงเนาะ อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราไม่ทำต่อ แต่ตรงเนี้ยทำให้หัวใจเราพองโตเพราะอะไรอ่ะ เราไม่รู้จักทีมเลย ไม่รู้จักแผนธุรกิจเลย แต่คำตอบที่ได้คือ พี่จุ๋มครับ พี่จุ๋มไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมดูแลทีมงานให้ และก็วันนั้นก็คือมี upline เข้ามาด้วย เราก็หวังว่า เออ ก็ยังมีคนช่วยพูดแผน เราก็ตามคนเก่า เชื่อไหมคะ จุ๋มเปิดผังองค์กรยังไม่เป็น ครั้งแรก ซี อี โอ ดูแลให้หมด มีธุรกิจไหนไหมคะ ที่เจ้าของ บริษัทดูแลธุรกิจให้เรา แต่จนมันมีเหตุการณ์บางช่วง ช่วงที่สามีเสียทุกอย่างมันได้ใจเราล้วนๆ เจ้าของบริษัทอยู่อยู่ในวินาทีสุดท้าย เพราะแฟนจุ๋มนะคะสามีเนี่ยเขาจะห่วงบริษัทเขาจะพูดเสมอว่าอย่าทิ้งบริษัทนะ ซี อี โอ ต้องนำพายูมีดีไปให้รอดนะ ก่อนที่เขาจะถึงวาระสุดท้าย ซี อี โอ จุ๋มพูดแล้วเขาก็ยังไม่ไป อันนี้อันนี้เป็น story เป็นตำนานนะคะ ซี อี โอ บอกว่าพี่พี่ติ๊บไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมดูแลทีมงานให้จวบจนวันนั้นพันธสัญญาจนถึงวันนี้ ผู้บริหารทั้งสามท่านไม่เคยเปลี่ยนแปลง ตรงนี้ค่ะถึงทำให้จุ๋มตัดสินใจ เพราะอะไรคะ ถ้าเป็นหลายๆบริษัทที่ผ่านมา สามีไม่อยู่ทีมงานเราจะอยู่ไง แต่ตรงนี้มันเป็นมรดกตกทอดสืบต่อมาให้ลูกสาวได้ทำให้จุ๋มเข้าไปดูแลธุรกิจให้ลูกสาว จวบจนวันนั้นถึงวันนี้สองปีนะคะ จากที่เราไม่เคยเรียนรู้ จุ๋มคิดว่ายูมีดีคือธุรกิจของตัวเอง จุ๋มเข้ามาเรียนรู้พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ เข้าใจแผนตีแผนให้เก่งแล้วก็สามารถนำ นำพาทีมให้ประสบความสำเร็จได้ในช่วงเวลาสองปี ซึ่งจุ๋มอาจจะไม่ perfect หรือ ไม่สมบูรณ์แบบกับเหมือนผู้นำหลายๆท่านเพราะอะไรเราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ ดูแลลูก ที่ยังเดินไม่ได้ แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ปัญหา มันไม่ใช่ข้ออ้างข้อแก้ตัว เราสามารถทำงานเพื่อนำทีมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะอะไรคะ ตอนนี้ออนไลน์จุ๋มโทรคุยจันทร์ถึงศุกร์คุยกับทีมงาน วางแผนกับทีมงาน และช่วงไหนที่ทีมงานไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ กรุงเทพ ศรีสะเกษ เราลงพื้นที่ และคนที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับเราก็คือเจ้าของธุรกิจก็คือ ซี อี โอ หมอพีท แล้วก็ลองเป้ นำพาพวกเราทำงาน ตรงนี้ค่ะ แผนธุรกิจไม่ว่าคุณจะเริ่มจากศูนย์หรือมีทุนมาก่อนมันไม่สำคัญ แผนธุรกิจถึงคุณจะเก่งหรือประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไม่ได้ใจมันไปต่อลำบากนะคะ หัวใจสำคัญการทำธุรกิจเครือข่ายคือการสร้างคน คุณสร้างคนมาได้คุณสปอนเซอร์มาได้มันเป็นเรื่องที่ง่าย แต่คุณจะสอนให้เขาเข้าระบบ ให้เขาเข้าใจเหมือนเรา ค่อนข้างยากสำหรับทีมภาคอีสานและภาคกลางนะคะ แล้วก็การขยายและรักษา ทีมไว้คือหัวใจหลักของการทำงาน สร้างทีมงาน สอนทีมงาน ขยายทีมงาน และรักษาทีมงาน ต้องยอมรับว่าทีมของอีสานและภาคกลาง อยู่ได้ด้วยหัวใจ หัวใจคือพันธสัญญาที่เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ผู้นำไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะคะ แต่คือคนที่กล้าลุกขึ้นเดินและสามารถนำทางให้ทีมได้ รักษาผลประโยชน์ให้ทีม และก็แก้ปัญหาให้ทีมได้ ทุกคนเท่าเทียมกันหมด คือหัวใจหลักหนึ่ง เรื่องความซื่อสัตย์จุ๋มยึดหลักตรงนี้ การดูแลทีม คุณได้ใจเขาแล้ว คุณต้องถือเรื่องความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่นำทางให้ทีมเราเติบโตด้วยกัน ทำไมทีมทีมอีสานและกรุงเทพถึงเชื่อมั่นและวางใจ จุ๋มผ่านตรงจุดนี้มา เพราะอะไรคะ สามีทำมาตรฐานไว้สูงมาก เพราะทุกคนบอกว่าครั้งแรกที่เข้ามายูมีดี เพราะอัปติกเขาวางมาตรฐานไว้สูง แต่จุ๋มภูมิใจนะคะ จุ๋มไม่ได้เสียใจเลยว่าทีมครั้งแรกที่เข้ามาไม่ได้เชื่อใจ ไม่ได้ไว้ใจจุ๋มเลยว่าสามารถนำทีมได้ แต่ณสองปีนี้จุ๋มพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราทำได้ เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราเชื่อว่าเราทำได้ จุ๋มจะบอกทีมเสมอว่าทุกการเรียนรู้อย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้ว เราต้องเป็นน้ำที่พร่องแก้วเสมอ สามารถเรียนรู้ไม่ว่าจะ sideline downline upline ทุกคนคือครอบครัวยูมีดีเหมือนกัน ต้องขอขอบคุณวันนี้เราไร้สายจริงๆ ยูมีดีไร้สาย เพราะอะไรคะ เราได้องค์ประกอบครบออนไลน์ เราก็ได้อาจารย์โดม ต้องขอขอบคุณอาจารย์โดม ที่มาช่วยเสริมทัพผนึกกำลังให้ยูมีดีแข็งแกร่งยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ ขอขอบคุณภาคใต้ พูดเสมอนะคะว่า sideline ไม่ใช่คู่แข่ง sideline คือแรงผลักดัน และจับมือร่วมมือสำเร็จไปด้วยกัน วันนี้อยากจะฝากกับทุกคนว่า ความสำเร็จมันไม่ได้จากแค่สิ่งที่เราทำเพื่อตัวเองนะคะสำหรับจุ๋ม แต่เกิดจากสิ่งที่เราทำร่วมกันในฐานะทีม เราจะต้องเติบโตไปด้วยกัน วันนี้เราสร้างเครือข่ายสีขาวที่มันสีขาวจริงๆ เราโชคดีได้ผู้บริหาร เพราะอะไรคะ จุ๋มพูดเสมอว่าเราเชื่อมั่นในตัวผู้บริหาร เพราะอะไรคะ ผู้บริหารอายุน้อยยังมีวิสัยทัศน์ไปได้ไกล อุดมการณ์ของท่าน ทุกท่านมีอุดมการณ์ ถ้ามีอุดมการณ์มันจะเป็นคนนำตัวนำอุดมเงิน สังเกตว่าทำไมของพวกเราแตกต่างหลายๆบริษัท เพราะอะไรคะ เรามีคนเก่ง สาม องค์ประกอบที่เรา หนึ่ง วิสัยทัศน์ของเจ้าของบริษัท สอง Product สาม แผนธุรกิจ ตรงนี้คือหัวใจหลักในการทำงานเครือข่าย องค์ประกอบของเราครบทุกอย่าง วันนี้เราสมสมบูรณ์แบบ ผู้บริหารอายุน้อยยังนำพาเราให้สามารถเติบโตกับยูมีดีไปได้อีกไกล ทุกคนมีคนเก่งเฉพาะด้าน วันนี้เราอยู่ timing ที่ที่ถูกต้อง ถูกเวลา ถูกทีม ถูกบริษัท องค์ประกอบครบทุกอย่าง เหลือแต่เรา เราจะนำพา เราจะจับมือสำเร็จไปด้วยกันได้ยังไง เรื่องวิธีการทำงานตอนนี้จุ๋มใช้ระบบการทำงานเครือข่าย ถ้าคุณไม่มีระบบทีมงานเราจะไม่โต ตอนนี้เราใช้ระบบก็คือร่วมประชุมให้ทุกท่านทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์คือระบบของ ยูมีดี ที่มันสุดยอดมาก จุ๋มทีอัพระบบมากที่สุดในการทำงาน หัวใจหลักของการทำงานเครือข่าย การสร้างคนในเครือข่ายคือการใช้ระบบการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเรียนรู้กับใคร เรามาเติมเต็ม เราต้องอยู่ในบรรยากาศ หัวใจหลักของการทำงานเครือข่ายนะคะ คุณอย่าห่างบรรยากาศ จะพูดเสมอกับทีม เราต้องคิดว่า ยูมีดี คือธุรกิจของเรา ยูมีดีคืออนาคตของลูกหลาน ตอนนี้ทีมอีสานนะคะ เป็นมรดกตกทอดให้สองรหัสหนึ่งคือจุ๋ม สามีเสียชีวิตตกทอดให้กับน้องพิมพ์ลูกสาว สองพี่อธิวัฒน์รหัสของพี่นาภรรยาที่ท่านเสียชีวิตตกทอดมรดกให้กับลูกสาวท่านเหมือนกัน แค่พี่อธิวัฒน์ก็คือดูแลผลประโยชน์ ดูแลธุรกิจยูมีดี ให้กับลูก ตรงนี้การันตีได้เลยนะคะ ใครส่วนใหญ่จะมาถาม มีถามจุ๋มโดยตรงด้วยว่ามันได้จริงๆไหม จุ๋มยึดมั่นและก็เชื่อมั่นว่าหลายๆบริษัทไม่เหมือนเรา ถ้าสามีเราเว้นวรรคไม่รู้โครงสร้างขององค์กรเราจะยังอยู่เหมือนเดิมไหม ไม่รู้โครงสร้างขององค์กรเราจะถูกย้ายถ่ายเทไปอยู่ตรงไหน แต่ตรงนี้จุ๋มยืนยันนะคะ มันสามารถเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานเราได้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้บริหารที่มอบโอกาสให้กับพี่จุ๋มเนาะใช้ชื่อว่าพี่จุ๋ม คือเราอยู่กันแบบครอบครัว อยู่กันแบบพี่น้องจริงๆ ทุกเหตุการณ์เราต่อสู้มาด้วยกัน ทุกช่วงเวลาวันนี้อยู่มีดีเข้าปีที่สี่ มันเลยสามปีแรก การทำธุรกิจเครือข่าย หนึ่งถึงสาม ปีแรก มันเหมือนเครื่องบินนะคะ เครื่องบินครั้งแรกที่มันจะสตาร์ทออกเครื่องมัน random ออกไปมันอืดอืดอืดกว่าจะขึ้น แต่ณวันนี้ทุกท่านคะ ทุกท่านเข้ามาช่วงนี้ timing เหมาะสมที่สุดเพราะอะไร มันเข้าปีที่สี่แล้ว มันผ่านช่วง หนึ่งถึงสาม ปีไปแล้ว ทุกท่านเข้ามาเนี้ยถูกที่ถูกเวลา ถึงบอกว่าต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ วันนี้คือพันธสัญญา อยากบอกกับทุกคนว่าเหตุผลที่ยังอยู่ตรงนี้ณเวลานี้ไม่ใช่เพราะธุรกิจอย่างเดียวนะคะ แต่เพราะทุกคนไม่ว่าจะเป็น sideline ทีมภาคใต้ เพราะเราไม่ใช่แค่ทีม แต่เราเป็นครอบครัวยูมีดี ด้วยรักจากใจ ขอบคุณมากค่ะ ขอคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี ขอบคุณมากนะคะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ ทุกท่านก็กดหัวใจรัวๆเพื่อเป็นการขอบคุณพี่จุ๋มของเราด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็น story ที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะคะสำหรับเรื่องราวของพี่จุ๋มนะคะ แม้วันนี้ค่ะ ท่านจะสูญเสียสามีที่เป็นเสาหลักทีม แล้วก็เสาหลักของครอบครัวนะคะ แต่พี่จุ๋มก็ลุกขึ้นมาสู้นะคะ ใช้โดยและที่สำคัญนะคะ เข้ามาเพราะเชื่อมั่นและศรัทธาในเจ้าของบริษัท ยูมีดี นั่นเองนะคะ และหัวใจสำคัญของการทำงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ เมื่อกี้พี่จุ๋มบอกว่านะคะ ก็คือการสร้างทีมค่ะ สอนงานขยายทีม พัฒนาทีมแล้วก็รักษาทีมนั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะ พี่จุ๋มก็ยังได้มาตอกย้ำความมั่นใจในธุรกิจยูมีดีให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ตอกย้ำเรื่องของการอย่าห่างบรรยากาศการเรียนรู้นะคะ อันนี้เห็นด้วยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าในเรื่องของถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องอย่าห่างบรรยากาศการเรียนรู้นะ เพราะยังไม่มีใครนะการันตีได้เลยนะคะ ว่าเราสามารถสำเร็จได้โดยไม่ต้องเรียนรู้นั่นเองนะคะ ต้องขอบคุณพี่จุ๋มอีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับการได้มาแบ่งปันในทุ่มทอล์คคืนนี้นะคะ